สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวหาว่าซื้อกันไม่ทันนะครับผมจัดมาให้แล้วนะครับเรียงกันเป็นตับเลยนะฮะสามคัน Nmax ตัวโฉมใหม่นะฮะปี หกสาม หกสี่ หกห้า เรียงเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูกันดีกว่าสามคันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงกันนะฮะซื้อให้ทันนะครับผมสามหมดสามคันนี้ผมไม่ยังไม่มีเข้านะครับเออรถหมดทุกวันเลยนะครับใครอยากขายรถได้ราคาสูงๆนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยหรือแอดไลน์ แอด Wolfper มาได้เลยนะฮะที่ at sign Wolfper อย่าลืม at sign A กลมๆนะคำบรรยายใต้คลิปมีนะครับผมมีลิงก์แอดไลน์ได้เลยนะครับผม อ่าเรารับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับราคาสูงที่สุดแน่นอนนะครับผมยิ่งสวยเรายิ่งดันราคาให้สูงนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่าเพิ่งขายใครถ้าเรายังไม่ได้เช็คกับเรานะครับผมโอเคนะครับผมไปชมกันเลยดีกว่าสามคันนี้ ready go
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
นี่ครับคุณผู้ ชมเดี๋ยวเราจะไล่กันไปเลยนะ
Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go.
หกสาม หกสี่ หกห้า แต่ละคันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงกันนะครับผมนะผมเปิดเป็นกล้องมุมกว้างนะครับปั๊บนี่นะฮะมาพร้อมกันสามคันเลยเดี๋ยวจะได้ไม่มีข้อกังขาว่าเฮ้ย เอ่อทำไมมาแล้วไม่ทันมาทีละคันอะไรอย่างงี้นี่ผมรออั้นแล้วทีเดียวเลยนะสามคันรวดเดียวเลยนะฮะซื้อให้ทันกันนะครับผมเพิ่มโอกาสเรียบร้อยแล้วนะอย่าท้อนะครับผมผมพยายามแก้ไขปัญหาตรงที่ลูกค้าร้องเรียนมาว่าซื้อไม่ทันนะครับผมนะมาดูกันแต่ละคันครับสามคันนี้สวยกิฟทั้งนั้นเลยนะครับมาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยดีกว่านะฮะตัวนี้อ่าปีหกสามนะครับผมนะเป็นตัวอ่าไม่ใช่ตัว yconnect เป็นตัวธรรมดานะครับแต่ว่าคันนี้จุดเด่นของมันเนี่ยคือเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับอันนี้ก็รถบ้านมือเดียวนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยแต่งมาจัดเต็มมากนะครับนี่ฮะ พระเอกเลยนะครับโช้ค วาย เอส เอส นะครับผมนี่โช้ค วาย เอส เอส ตัว G Sport ด้วยนะ แน่นหนึบแน่นอนนะครับผมแล้วก็ใส่ Kevlar ผ้าแท้มาหืมบึ้มบั้มนะครับนี่คุณดูฮะตัวนี้ก็ Kevlar แท้นี่ก็ Kevlar แท้นี่ก็ Kevlar แท้นี่ก็ Kevlar แท้เท่านั้นไม่พอนี่ครับที่พักเท้า จี ที อาร์ แท้ชุดนี้เนี่ยหลายพันนะคุณผู้ชมนี่ก็ Kevlar แท้นะครับนี่ อ่าเรียกว่าแต่งทั้งคันจัดเต็มจริงๆแล้วคุณดูกระจกนะครับนี่กระจกไม่ได้ขี้ๆนะฮะ G จี เอ็ม เอ เนี่ยนะครับแข็งแรงมากนะฮะทรงแบบกระจกทรงดูคติอะไรประมาณนี้นะฮะแข็งแรงมากนะครับปรับได้หลายมุมหลายระดับแล้วมุมมองเนี่ยกว้างไม่ค่อยสั่นด้วยนะครับไล่น็อตเลสมานิดหน่อยนะครับเรียกว่าเป็นน็อตสีเลสละกันนะครับอ่างานดีนะตัวนี้น่าจะมี หกสิบถึงแปดสิบ บาทต่อหนึ่งตัวนะครับ นี่นะฮะ ทั้งคันเนี่ยสวยเลยนะครับระดับ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีริ้วรอยจากหินดีดขีดข่วนตามการใช้งานบ้างเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนี่ Kevlar แท้เช่นเดียวกันนะครับเบาะเนี่ยนะฮะเป็นแบบว่ากันลื่นและกันน้ำไปในตัวด้วยนะครับหุ้มมาใหม่จัดเต็มจริงๆรถทะเบียนกรุงเทพนะฮะคันนี้นี่ด้านนี้ก็โช้ค วาย เอส เอส นะครับผมมาดูเลขกิโลกันดีกว่าว่าเท่าไหร่นะฮะ อืม นี่นะครับปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาปุ๊บคันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับเข้าศูนย์อ่ารู้สึกตัวนี้จะเข้าศูนย์นอกตลอดเลยนะครับนี่นะฮะมี book service ให้นะครับคุณผู้ชมนะ นี่นะฮะมีคีย์การ์ดให้นะครับมีคู่มือนะครับผมแล้วก็นี่ book service อยู่นี่นะครับเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าปั๊บ ปุ๊บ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 นี่นะฮะ นี่นะครับเข้าศูนย์อ๋อนี่เข้าศูนย์พันโลสี่พันโลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าศูนย์นอกเพราะเจ้าของเดิมก็พูดกับผมอยู่นะว่าหลังจากนั้นเขาใช้สังเคราะห์ร้อยตลอดนะครับคุณผู้ชมนะอันนี้ภาษีพรบน่าจะของเก่านะครับผมนะอ่ะคู่มือ book service อยู่ในนี้ผมให้ไปเลยนะครับ อ่ะมาจับถ้อยเสียกันนิดนึง นี่ฮะท่อเย็นๆเลยนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดีกว่าผมไล่ทีละคันนะครับ ปึ๊บ นี่นะฮะ อ่าสตาร์ทกันเลยกำซ้ายสตาร์ทขวาปุ้มทีเดียวติดเลยนะครับผมมาดูฮะเดินเบานะครับ นิ่งๆเลยนะฮะ สตาร์ทให้ดูเอ้ยบิดให้ดู ไม่มีควันขาวนะครับผมนี่อ่าไม่มีควันขาวนะครับ พวกอ่า trigger ตรงนี้เป็นเมนูนะครับกดดูได้นะฮะนี่ trip A trip B trip หนึ่งทริปสองแบตโอขึ้นสิบสี่เลยนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้สิบอ่าร้อยหกทริปนะครับอันนี้ หมื่นห้า trip โอ ดี โอ นะครับผมคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยเพิ่ง service มาแบบจัดเต็มมากเลยนะทั้งชุดคงชุดข้างอะไรพวกนี้นี่คือดูแลรักษา service มาทั้งหมดแล้วนะครับคันนี้นี่พร้อมใช้มากมีใส่ตรงนี้เป็นของแต่งนะครับนี่เปิดปิดได้นะฮะไม่ได้ของแข็งนะมันมีสปริงอยู่ตรงนี้เลยนะครับแข็งแรงมากใส่ของแล้วปิดให้สนิทแบบนี้กันฝุ่นได้ด้วยฝั่งนี้ก็เป็นเกจธรรมดาอยู่แล้วนะครับมี power outlet สามารถชาร์จมือถืออะไรพวกนี้ได้นะครับคันนี้รักรถสุดๆไปเลยนะครับผมคันนี้นะอ่ามาอันนี้คือคันแรกไปแล้วนะครับผมสภาพ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวยสดงดงามมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทีละคันนะครับผมมาต่อคันนี้นะฮะเดี๋ยวบอกราคาทีเดียวสามคันพร้อมกันนะครับคันนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่อ่าเรียกได้ว่าสวยที่สุดเลยนะครับในสามคันนี้คันนี้เนี่ยเป็นปีหกสี่นะครับปีหกสิบสี่แล้วเป็นตัว yconnect ด้วยนะครับผมนะปีหกสี่เลยนะครับอ่า yconnect ไม่พอมีของแต่งด้วยครับก้านเบรกคลัตช์ของ Speedy นะฮะตัวนี้เนี่ยเห็นไหมฮะแน่นมากคุณจะสังเกตว่ามันจะไม่ไม่แบบว่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับผมมันจะแน่นงานจะดูแบบพรีเมียมเคยเห็นงานแบบหลักร้อยกับงานหลักพันไหมครับต่างกันนะฮะตัวนี้นี่แบบแน่นตึบแล้วก็สามารถปรับระดับได้แบบว่าโอ้โหค่อนข้างจะ smooth นะฮะ Speedy นี่มีชื่ออยู่แล้วนะครับสวยงามมากไล่ NOS อ่าสีไทเทเนียมนะครับผมมาบางส่วนเหมือนกันสไตล์เดียวกันเลยนะฮะต้องบอกว่าสไตล์เดียวกันเลยนะฮะสองคันนี้นะครับผมแล้วก็ เบาะเนี่ยกันลื่นและกันน้ำของหน่อยวัดด่านนะครับตัวนี้หุ้มมาน่าจะแพงมากๆเลยนะครับแต่สังเกตนะฮะมันจะเป็นแนวแบบว่าเบาะปาดหน่อยๆจะสวยนะครับสวยมากๆถ้าไม่ชอบผมหุ้มเดิมให้ได้นะครับเพราะมันไม่กี่ตังค์นะครับแต่ถ้าเกิดคุณชอบเบาะแบบนี้อยู่แล้วนะฮะบอกได้เลยครับว่าสวรรค์นะครับมันจะไม่สูงมากนะฮะแล้วก็ขี่สนุกด้วย นะครับคนไม่ต้องสูงมากก็ขี่คันนี้ได้แบบสบายๆนะครับโช้คหลังเป็นของ อาร์ ซี บี ด้วยนะครับผมนะหรืออ่าเรื่องเบาะเนี่ยใครจะเอาไปใช้ก่อนก็ได้นะแล้วจะไปหุ้มแถวบ้านก็ได้นะครับไม่กี่ร้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยจะให้ผมหุ้มเลยเดี๋ยวผมหุ้มให้ใหม่ได้เลยนะครับผมไม่ไม่แป๊บเดียวอ่ะไม่กี่ไม่ไม่กี่ชั่วโมงเสร็จเลยนะครับนี่โช้คหลัง อาร์ ซี บี แท้ซ้ายขวา อาร์ ซี บี กับ วาย เอส ต่างกันยังไง อาร์ ซี บี กับ วาย เอส เนี่ยเอกลักษณ์มันต่างกัน วาย เอส จะเน้นสปอร์ตนะครับจิกถนนโอ้โหเรียกว่าขี่เร็วฟาดโค้งเนี่ยค่อนข้างปลอดภัย อาร์ ซี บี อ่าเรียกว่าหนึบขึ้นนะครับแต่จะเน้นนุ่มนวลเป็นหลักนะครับผมอ่าเน้นนุ่มนวลเป็นหลักนะครับจะไม่ใช่แบบแนวสไตล์แบบว่าสาดโค้งมาร้อยยี่อะไรประมาณนี้นะครับผม <laughs> นะนี่มีสัญลักษณ์ yconnect อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตัว yconnect เนี่ยก็จะมีทั้ง traction control มาด้วยที่ตัวธรรมดาไม่มีนะครับอ่าแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ yconnect ก็จะมีสามารถสื่อสารติดเชื่อมต่อกับมือถือได้ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ตัวเนี้ย ใจความสำคัญมันอยู่ที่ traction control ครับ ที ซี เอส นั่นเองนะครับที่จะควบคุมความเร็วล้อหลังกับล้อหน้าให้มันเสถียรภาพดียิ่งขึ้นนะครับอ่าตรงนี้ใส่ของได้นะครับแล้วก็อ่าตรงนี้นะครับผมก็เอาอันนี้ผมใส่กุญแจไว้นะครับอ่ะคันนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเปิดเบาะให้ดูนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดซีนี่เด้งขึ้นมาเลยนะครับโอ้โหดีมากๆเลยนะคือกดปุ๊บเด้งปั๊บขึ้นมาเลยเนี่ยนะนี่ฮะคู่มือ book service นะครับคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์ service ตอนพันโลมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะอีกทีหนึ่งก็ หกพัน โลนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ เปิดให้ดูทุกคันเลยนะครับนี่นะฮะพันเรียบร้อยโลอ่าพันห้าร้อยโลเรียบร้อยเพิ่ง service มาไม่นานนี้เองนะครับผมอ่าแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับมาถึงที่นี่ก็ service ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับใครที่จะเข้าศูนย์ก็เข้ารอบถัดไปนะครับแต่จริงๆผมแนะนำให้ทุกๆ สี่พัน โลนะตอนนี้มันทั้งหมดอ่า หนึ่งพันหกร้อย โลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูปั๊บปั๊บ นี่ฮะ หนึ่งพันหกร้อย โลนะครับลูกค้าไปเข้าอีกทีตอน ห้าพัน โลก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็เข้าศูนย์บันทึกประวัติลงใน Book Service นี่มี Not Not Less นะครับสีไทเทเนียมคันนี้สภาพ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับอ่ามองแล้วเนี่ยจริงๆให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up ก็ได้นะครับแต่ก็อาจจะมีแบบรอยเปื้อนรอยขีดข่วนตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้ถือว่าให้อภัยได้นะฮะยังไม่มีถึงขั้นแบบว่าเป็นรอยหินดีดอะไรแบบนั้นแต่ก็นั่นแหละฮะผมให้สัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันก็แล้วกันแต่คันนี้วิ่งน้อยสุดเลยนะครับแล้วก็เป็นปี หกสี่ ด้วยมาคันนี้กันต่อนะครับคันนี้ปี หกห้า นะครับผมเป็นตัว yconnect เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนี่ฮะมีสัญลักษณ์ yconnect อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมมีกล่องหลังมาให้ด้วยแต่คันนี้นะฮะคันนี้ราคาคุ้มค่าอันนี้เน้นแบบ budget คุ้มค่าที่สุดถามว่าสวยไหมสวยนะครับคันนี้สวยมากนะฮะมีชิวแต่ง Nmax แท้อ่านะฮะหมายหมายถึงว่าตรงรุ่นไม่ใช่แท้เรียกว่าตรงรุ่นนะครับ Nmax ตรงรุ่นมาอ่าสไตล์แบบ Airmax นะครับแล้วก็ใส่กล่องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมออกทริปเลยนะครับมีตัวขาจับเรียบร้อยเลยนะฮะคันนี้ทีเด็ดอยู่ที่ไฟท้ายครับนี่ฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกัน นี่ไฟท้ายนี่เป็นไงครับ เป็นไงครับ นี่ค่อยๆไล่ daytime running light มาด้วยนะ เหมือนแบบค่อยๆ start แล้วก็นี่มาค้างที่ตรงนี้นะ สวยมากครับคุณผู้ชม ไฟท้ายเขาเนี่ย น่าจะหลายตังค์นะ ผมบอกเลย น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับ แล้วก็เป็นตัว yconnect ด้วยนะฮะ คันนี้เนี่ยให้ระดับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเฮ้ยก็สวยดีนะครับ เราไปหักอะไรนะครับ คือมันจะมีตรงนี้ครับ รอยโดนเกี่ยวมานิดนึงนะครับ เรียกว่าที่เรียกว่าโดนเกี่ยวเพราะมันไม่แม้กระทั่งรถ เอ่อ เรียกว่ายังไงอ่ะ มันไม่ได้แบบว่ากินเนื้อสีไปไกลขนาดนั้น แต่ว่ามันโดนขีดข่วนจากการถอยเข้าออกเกี่ยวกับประตูบ้านนะครับ มันจะมีตรงนี้นิดนึง ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ อ่า ซึ่งเล็กๆน้อยๆมองแทบไม่เห็นนะครับผม นี่นะ แต่ผมเก็บงานให้เรียบร้อย อาจจะไม่ได้แบบสวยงามมากนะครับ คุณผู้ชมอาจจะเห็นได้ว่ามันเป็นรอยเก็บงานนะฮะ แต่ว่าเนี่ยดูสิฮะ ดูไม่รู้เรื่องนะครับผม แต่เราเก็บให้ฟรีนะครับผม นี่เก็บให้ฟรี แล้วเดี๋ยวมาดูราคากันว่าราคาเท่าไหร่กัน มาคันนี้วิ่งเท่าไหร่ คันนี้วิ่งหลักพันนะคุณผู้ชม คันนี้รู้สึกจะคันนี้แหละเข้าศูนย์นอกตลอดเลยนะฮะ อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลนะครับ แต่ถามว่ามี book service ไหมมีนะครับ ที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องไมล์แท้อยู่แล้วนะครับ จะวิ่งหลักหมื่นโลผมก็ขายนะนะ M Slash ก็เพิ่งไปนะครับ วิ่ง สองสามหมื่นโลนะฮะ เข้าศูนย์ทุกระยะเหมือนกันนะครับผม แต่อันนี้รู้สึกจะเข้าศูนย์นอกนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เห็นนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่ คันนี้เข้าศูนย์นอก แต่ book คู่มือ service อะไรพวกนี้มีครบหมดนะคุณผู้ชม และคันนี้เป็นปี หกห้า ด้วย เออคันนี้เป็นปี หกห้า ด้วย ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้สีมันเป็นสีที่ออกมาใหม่กว่านะครับ นี่ อันนี้กุญแจนะครับ อ่ะ ผมก็ว่าตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีที่ออกมาใหม่กว่าไอ้ตัวตัวนู้นนะครับ แต่ว่าความนิยมก็แล้วแต่ความชอบนะฮะ เพราะตัวนี้ดูแล้วมันมันก็คือสีเทาเหมือนกันแต่คนละเฉดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเทาแบบ silver นะฮะ เป็น silver sword อะไรประมาณนี้นะฮะ ล้อแม็กจะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ สวยงาม ส่วน Nmax ตัวอันนี้นะฮะ ปี หกสี่ เนี่ยก็จะเป็นเทาแบบเทาแลมโบ ล้อแม็กก็จะออกเป็นแบบสีน้ำเงิน matte matte edition นะครับ แบบว่า Dark Side in Japan อะไรประมาณนี้นะครับผม สามคันนี้อ่ะเดี๋ยว คันสองคันนี้เรายังไม่ได้ test เครื่องยนต์เลย แต่ที่ผมยังไม่ test ข้างบนเนี่ย ผมมีสิ่งที่จะพูดก็คือตัวอ่า yconnect เนี่ย มันมี traction control อย่างที่บอก ไอตัวธรรมดาเนี่ยมันไม่มีนะครับ มันสตาร์ทแล้วก็มันก็สามารถอ่าบิดคันเร่งได้ แต่ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมบิดให้ดูนะครับ นี่มันจะขึ้นแบบนี้เลย นี่ฮะ traction control มันติดนะครับคุณผู้ชมนะแต่อ่ะบิดไปสักพักหนึ่ง อ่า มันก็จะปิด off ขึ้นมาเองนะครับ นี่ครับ ไม่มีควันขาวครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเรา restart รถนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะ โอเค อันนี้ให้ดูกันนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟหน้า ไฟท้ายไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟด้านท้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ติดครบหมด ไฟเบรก ทำงานนะครับ อ่ะขออนุญาตดับเครื่องตรงนี้นะครับ มีไฟผ่าหมากนะ อ่ะเปิดไฟผ่าหมากให้ดูก่อนว่าติดนะครับ ติดนะครับ ติดนะครับผม โอเค นะฮะ มาดูคันนี้บ้าง ปึ๊บ อ่ะ เปิดมาปั๊บนะครับ ผมถนัดฝั่งนี้มากกว่า ขออนุญาตเดินมาตรงนี้นะฮะ กำซ้ายสตาร์ทขวา นี่ครับ เดี๋ยวบิดให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะอย่างนี้เลยครับ traction control ติดครับ นี่ มันมี traction control นะ แล้วบิดเป็นสักระยะหนึ่ง บิดบิดไปปล่อย บิดบิดไปปล่อย นี่ฮะ เครื่องดีไม่มีควันขาวนะครับ อ่า นี่นะครับผม นี่ฮะ traction control ขึ้นมานะครับ มาดูตรงนี้กันบ้าง ไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวาติดครบนะครับ สูงต่ำติดครบนะครับ ไฟท้ายนี่พระเอกเลย นี่ ไฟเบรกนี่ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนี่ค่อยๆ dim นะครับ ค่อยๆเลี้ยวไปนะฮะ ไม่ใช่แบบกระพริบทันทีนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูไฟพามากัน นี่ฮะ โอ้โห อย่างสวยนะครับ ไฟท้ายชุดนี้น่าจะหลายตังค์นะ เออ ครบถ้วนนะฮะ ตัวนี้เน้นออกทริปได้เลยนะครับ traction control กล่องหลังชิวหน้าอะไรมาพร้อมเลยนะฮะ มา เดี๋ยวมาคุยเรื่องราคากันดีกว่า โอ้โห รวดเดียวสามคันไปเลย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ โอเคครับผม สามคันนะครับผม ผมจะเปิดราคาสอง step นะฮะ เพราะสองคันนี้ราคาเท่ากันนะครับ นี่ฮะ ตัวธรรมดาแต่งจัดเต็มรถดูมีเสน่ห์เข้มขรึมกระจกดี วาย เอส เอส มาพร้อมชุดสีสวยนะครับ อ่า เรียกว่าทุกอย่างครบเลยนะครับผม ตัวนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม รวมส่งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงด้วย เช่นเดียวกันกับคันนี้นะครับ คันสี silver คันสีเทานี้นะฮะ ล้อทองนะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหมือนกัน ข้อสังเกตนะครับ ถ้าใครเน้นความปลอดภัยหนักๆ อยากได้ตัวท็อปต้อง traction control ครับผม ตัวนี้จัดเต็มนะฮะ ได้กล่องหลังไปด้วย ได้ชิวหน้ามาด้วย yconnect ด้วย ท็อปสุดแล้ว แล้วตัวนี้ปีสดนะครับ ปี หกห้า วิ่งแค่ เจ็ดพันห้าร้อย โลนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เช่นเดียวกัน รวมส่งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะฮะ แต่คันนี้นะครับผม เน้นว่าเครื่อง เอ่อ รถสดรถใหม่ เจ้าของรักรถมาก ของแต่งเยอะมาก จัดเต็มนะครับ แล้วของแต่งแต่ละอย่างมีคุณภาพ และมีมูลค่าที่สูง อ่า พอสมควรเลยนะครับ พักเท้า จี ที อาร์ เนี่ยหลายพันแล้วนะฮะ โช้คหลัง วาย เอส เอส เนี่ยก็น่าจะเกือบเกือบร่วมหมื่นนะครับผมนะ อ่า แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่จะไม่มี traction control มาให้ มี abs ล้อหน้าล้อหลังทั้งหมดทุกคันเนี่ยมี abs ทั้งล้อหน้าล้อหลัง ดิสเบรกทั้งล้อหน้าล้อหลังทั้งคู่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยการเบรกคุณไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับ มาถึงพระเอกคันนี้เลยนะครับผม คันนี้เนี่ยมันเป็นปี หกสี่ นะครับ วิ่งแค่พันโล มีโช้คหลัง อาร์ ซี บี ก็มีราคาสูงพอสมควรนะครับ มีอ่าก้านเบรกคาสปีดี้ก็มีราคาสูงพอสมควร เบาะหน่อยวัดด่านวิ่งพันโล book service ครบเข้าศูนย์พร้อม คันนี้ขยับราคานิดหน่อยเท่านั้นนะครับ เพราะต้นทุนมาสูงกว่านะครับผม คันนี้ แปดหมื่น สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ขยับนิดเดียวคุณได้รถพันโลนะครับ ปีก็สดใหม่ปี หกสี่ นะฮะ รถปี สอง ปีเท่านั้น ทั้งหมดนี้รถประมาณแค่ปี สอง ปีเท่านั้นเองนะครับผม อ่า ก็ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อย เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ทุกคันรวมส่งกรุงเทพปริมณฑลฟรีหมด ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเหนือใต้ออกตกส่งได้ส่วนกำ อ่า สวิตที่สอง บริการที่สอง คือทุกคันตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดมาหมดนะครับ ระบบไฟ ระบบเบรก ระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่ช่วงล่าง โช้คหน้าหลังมีซึมไหมอะไรพวกนี้เช็คมาให้หมดเรียบร้อย service ให้เรียบร้อย เท่านั้นไม่พอทุกคันถ่ายน้ำมันเครื่องและน้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรี ลูกค้าเอาไปเนี่ยพร้อมใช้ได้เลย บางคนไม่ได้อยากจะเข้าศูนย์นะครับ จะเข้าศูนย์นอกอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็เอาจากผมไปเนี่ยใช้ได้เลย แล้วรอบถัดไปก็ค่อยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจบนะครับผมนะ อันนี้คือบริการที่สอง บริการที่สาม บริการสุดท้าย ซื้อรถไม่เป็นก็ซื้อกับ Wolfper Bike ได้แบบสบายใจหายห่วงนะครับ เพราะว่าเรารับประกันหลังการขาย รับประกันตัวเครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางครับคุณผู้ชม จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกันนะฮะ เครื่องยนต์มีปัญหาอะไร เอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผม ฟรีทุกรายการนะครับ นี่คุ้มค่าแน่นอนนะครับผม อ่ะ อ่ะ อันนี้คือบริการที่สามนะครับผมเรารับประกันหลังการขายอีกหนึ่งเดือนนะฮะ ไม่จำกัดระยะทางทุกคันนะครับผม สามคันนี้นะฮะ ช้าอดแน่นอนมีแค่สามคันนี้หมดแล้วหมดเลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีเข้าอีกนะครับ ยังไม่มีดิวไม่มีอั้นนะครับ ไม่มีก๊อกสองนะครับผม ใครพลาดสามคันนี้แล้วอาจจะต้องรอกันพอสมควรเลยนะฮะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะ สภาพสวยๆเทพๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย สามช่องทางเบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า นะครับ จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอน โทรมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับผมนะ ก็บอกแล้วนะฮะ จองก่อนได้ก่อนเลยนะครับผม ใครเน้นคุ้มค่า จัดคันนี้ครับ เป็นตัว yconnect ท็อปสุด มีชิลมีกล่องนะครับ ใครเน้นสภาพสดจัดๆ จัดคันนี้ครับ อ่า พันโล มีของแต่ง อาร์ ซี บี มีการเบรก การ อ่า การเบรกปรับระดับได้เจ๋งๆ yconnect ตัวท็อปสุดใครเน้นโคตรคุ้ม เน้นเนียบ เน้นหล่อ ต้องคันนี้ครับ แค่กระจก แค่โช้ค แค่พักเท้า จี ที อาร์ ก็แซบแล้ว ยังไม่รวม Kevlar ทั้งคัน คันนี้ของแต่งเป็นหมื่น เน้นของแต่งเยอะ จัดคันนี้ได้เลยนะครับผม โอเค สามคันนี้นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ผมเร็วที่สุดนะครับผม จองก่อนได้ก่อนเลย หรือใครจะแอดไลน์มาก็ได้นะฮะ สามารถดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกคันเลยนะครับ อ่า แล้วก็ด้านขวาล่าง Facebook Fanpage เนี่ยไปติดตามกันไว้ได้เลย ผมจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ว่าคันไหนกำลังจะเข้า ถูกตาต้องใจรุ่นไหนคันไหนทักมาดูรูปก่อนได้เลยนะครับผม วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนกับ สาม คันนี้นะฮะ หวังว่าครั้งนี้ลูกค้าจะทันกันพอสมควรนะครับผม วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ